เพื่อไทยทำได้ เศรษฐา ทวีสิน นั่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เศรษฐา ทวีสิน นั่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 อย่างไม่เป็นทางการ หลังจากสว.โหวตเลือกนายกให้นายเศรษฐาเกิน 70 เสียง 22 สิงหาคม 2566 อัปเดตผลโหวตนายกล่าสุดอย่างไม่เป็นทางการ มีเสียงเห็นชอบเศรษฐา ทวีสินจากสว สว.เทคะแนนโหวตทะลุ 70 เสียงไปเรียบร้อยแล้ว ส่งผลทำให้นายเศรษฐา ทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย โดยการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หลังจากสมาชิกอภิปรายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็มีการขานชื่อโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ และเมื่อเวลาประมาณ 16:15 น.ในส่วนของสว.ลงคะแนนเห็นชอบให้นายเศรษฐาเป็นนายกเกิน 62 คะแนน เมื่อรวมกับเสียงของสส.พรรคร่วมรัฐบาลที่มี 314 เสียง ถือว่าได้เสียงเกิน 375 เสียง แม้ว่ารัฐสภายังลงมติไม่จบ แต่ได้เสียงโหวตท่วมท้นแล้ว โดยก่อนการเปิดโหวตนายกรอบ 3 ในวันนี้ ทางพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลมีจำนวนเสียง 314 เสียง และต้องการเสียงของสว.อีกแค่ 62 เสียงเท่านั้น ก็เพียงพอที่จะทำให้นายเศรษฐาผ่านโหวตได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่